สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแทงลูกเทคนิค หรือว่าลูกเทคนิคแบบ advance นะฮะชั้นสูงก็คือว่า ลูกนี้ถ้าเราตบแดงลงเนี่ยมันไม่มีสีอื่นกินเลยนอกจากสีดำนะฮะลูกนี้จะจะแทง ตบแดงลงแล้วขาวสกินดำกินดำนะฮะ ลูกนี้เราแทงเนี่ยถ้าเรามีหลักการที่ดีเทคนิคที่ดีเนี่ยเราจะแทงร้อยครั้งก็ได้ร้อยครั้งนะฮะมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นไหมนะคราวนี้เราจะมาดูลูกต่อไปนะฮะเป็นลูกที่สองเลย อ่า อันนี้มาดูลูกนี้นะฮะ นี่ลูกนี้ ลูกนี้คือเราตบแดงลงไปแล้ว นะฮะเราจะกินดำ นี่ แต่สังเกตไหมฮะพอเรากินดำปุ๊บเนี่ยลูกขาวเนี่ยมันจะเตะชนแดงแล้วก็มาปิดไม่ได้กิน นะเราจะทำยังไง นะฮะ ลูกนี้อาจารย์จะแทงสกรูถอยหลังแต่ว่า side ทางขวานิดนึงแล้วเราก็แทงไปหนานิดหน่อย ลูกนี้ก็เลยกลายเป็นว่าลูกขาวเนี่ยสกรูกูมาแล้วก็ สกรูมาแล้วก็ไม่เตะแดงนะฮะ มาดูนะครับนี่ advance นี่ครับ ขอบคุณมากครับ